วันที่ สิบสาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ขณะนี้เวลา เก้าโมงยี่สิบเจ็ด นาที หลังจากที่ข้าพเจ้าได้นั่งสมาธิ เรียกว่ากรรมฐานดีกว่าเนาะ เพราะว่าแต่ก่อนเวลาที่ผ่านมาเนี่ยใช้คำว่าสมาธิสมาธิมาตลอด ก็ไม่เข้าใจว่าคำว่าสมาธิเนี่ย หลายคนแปลว่าคือการกำหนดตั้งมั่นนะคะ กำหนดตั้งมั่น สามารถที่จะเดินก็ได้ นั่งก็ได้ นอนก็ได้ นี่คือสมาธิ แต่วันนี้ข้าพเจ้ารู้แล้วว่าสมาธิที่ข้าพเจ้าทำอยู่นั้นมันคือการใช้เรียกว่ากรรมฐานได้ เป็นการเพ่งจิตขณะนั่งสมาธินะคะ กำหนดกรรมฐานเพ่งจิตไว้ตรงกึ่งกลาง ใต้หว่างคิ้วนะคะ มันมีระหว่างคิ้วเหนือตรงดั้งจมูกขึ้นมานิดนึง ช่วงเวลา สิบเอ็ด ปีที่ผ่านมาข้าพเจ้ามักจะทำเช่นนี้ตลอดโดยไม่รู้ว่านี่คือการเพ่งกสิณหรือเพ่งจิต หรือการตั้งจิตไว้ตรงกึ่งกลางระหว่างคิ้ว พอข้าพเจ้ามาเปิดฟังของหลวงปู่โลกอุดรก็จึงทราบว่าการทำกรรมฐานของท่านนั้นก็ทำเป็นแบบเดียวกับข้าพเจ้า ซึ่งข้าพเจ้าเองนั้นไม่เคยรู้เรื่องนี้มาก่อนเลย ก็ได้ติดตามฟังการ การการเข้าถึงเข้าถึงภายในที่หลวงปู่โลกอุดรเนี่ยท่านเข้าถึง ก็ปรากฏว่าการเข้าถึงของท่านนั้นก็เป็นเช่นเดียวกับข้าพเจ้าเช่นกัน ก็เลยจึงเข้าใจไว้ว่าการตั้งจิตไว้ การกำหนดจิตเพ่งจิตไว้ณตรงจุดตรงนี้ มันทำให้เราเนี่ยเข้าถึงสภาวะภายในตั้งมั่นสู่เส้นทางของการปลดปล่อย จิตวิญญาณให้เป็นอิสระและตื่นรู้อยู่ตลอดเวลา เข้าถึงสภาวะของความเป็นพุทธะได้อย่างแท้จริง รวดเร็ว ทันใจ แม้ว่าข้าพเจ้าจะต้องใช้เวลานานถึง สิบเอ็ด ปี แต่สิ่งที่ข้าพเจ้าได้มานั้นก็คุ้มค่ายิ่งนัก จึงอยากจะแบ่งปันเรื่องเหล่านี้ให้กับเพื่อนๆ ให้กับผู้ที่ตั้งใจตั้งจิตปฏิบัติ จะเข้าถึงเส้นทางแห่งพุทธะภายในตัวเองได้อย่างแท้จริงได้อย่างรวดเร็วนี้ เป็นการสืบต่อไป และข้าพเจ้าเชื่อมั่นว่าพีระมิดที่ข้าพเจ้าได้ทำขึ้นนี้ ล้วนแต่เป็นกลุ่มก้อนของสนามพลังงานทำให้การเข้าถึงนั้นรวดเร็วยิ่งขึ้น แต่ข้าพเจ้าก็รู้ดีว่าการทำปฏิบัติกรรมฐานเช่นนี้ หรือธรรมะแบบนี้มันเป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนและลึกซึ้งยิ่งนัก ซึ่งเมื่อก่อนข้าพเจ้าไม่ได้เข้าใจตรงนี้เลย จนนาณวันนี้ขณะที่ออกจากสมาธิ ข้าพเจ้าก็มานั่งพิจารณาถึงสิ่งต่างๆที่ผ่านเข้ามา แล้วผ่านไป จึงรู้ว่า อ้อ ทำไมถึงเป็นเช่นนั้น ทำไมถึงเป็นเช่นนี้ ก็ด้วยจากสิ่งแรกเลย คือเรื่องของ ข้าพเจ้าฝันไปเมื่อคืนว่า ได้ขึ้นไปอยู่บนสถานที่แห่งหนึ่ง สถานที่ที่ข้าพเจ้าอยู่นั้นเป็นแผ่นดิน แล้วข้าพเจ้ามีความรู้สึกในความฝันว่าอยากจะกางร่มให้กับร้านค้าร้านหนึ่ง เพื่อให้เขานั้นได้ใช้ร่มนี้ไปปกป้องแดดฝน หลังจากนั้นแล้วข้าพเจ้าก็เดินไปตรงด้านท้ายของแผ่นดิน ซึ่งข้าพเจ้าไม่รู้หรอกว่าไอ้ตรงด้านท้ายของแผ่นดินนั้น กลายเป็นว่าข้าพเจ้านี้ได้อยู่บนเรือแพลำหนึ่ง ซึ่งวิ่งอยู่ในกลางแม่น้ำใหญ่ ในกลางแม่น้ำใหญ่นั้นก็มีน้ำที่เชี่ยวกราดมาก มองลงไปที่น้ำแล้วเชี่ยวกราดมาก บังเอิญว่าข้าพเจ้าเนี่ยมายืนตรงท้ายแพพอดี ช่วงที่ข้าพเจ้ายืนตรงท้ายแพนั้นข้าพเจ้าเห็นเด็กคนหนึ่งรูปร่างอ้วนท้วนแข็งแรง อยู่มาประมาณสักสามขวบได้ อ้วนมากนะเป็นผิวขาวอ้วนมากไม่ใส่เสื้อผ้า หล่นลงไปในน้ำ ซึ่งน้ำที่เขาหล่นลงไปนั้นเป็นน้ำที่เชี่ยวมากๆเลย พอข้าพเจ้าเห็นเช่นนั้นข้าพเจ้าก็โดดตามลงไปทันทีเลย ข้าพเจ้าต้องใช้แขนเนี่ยว่ายทวนน้ำขึ้นไป แม้แต่ว่าเด็กคนนั้นจะตกลงไปแล้วข้าพเจ้าโดดตามไปทันที ก็ยังต้องว่ายทวนน้ำขึ้นไป เพราะกระแสน้ำนั้นแรงมาก ข้าพเจ้าหวังเพียงอย่างเดียวว่าจะไปช่วยเด็กคนนั้นให้รอดพ้นจากการจมน้ำ ข้าพเจ้าก็เงืดงึดงัดงัดควานด้วยจิตกระวนกระวายว่าไม่แน่ใจว่าตัวเองนั้นจะสามารถช่วยเด็กคนนั้นขึ้นมาได้ไหม แต่ก็ทำด้วยสุดปัญญาแรงเกิดของข้าพเจ้าเลย ข้าพเจ้าดำน้ำลงไปแล้วก็คว้าเด็กคนนั้นไว้ได้ สิ่งที่ข้าพเจ้าทำได้ก็คือยกเขาให้เหนือน้ำ ซึ่งข้าพเจ้านั้นกระดำผุดดำว่ายอยู่ใต้น้ำแต่สองแขนนั้นยกเขาให้เหนือน้ำเพื่อที่ว่าเขาจะได้ไม่จมน้ำ ขณะที่กำลังว่ายอยู่นั้นก็มีผู้ชายคนหนึ่งอุ้มเด็กมาเหมือนกัน แต่เขาเป็นคนที่แข็งแรงมาก เขาว่ายน้ำได้เก่งมากและแข็งมาก แข็งแรงมาก ก็ว่ายน้ำผ่านข้าพเจ้าไปเพื่อจะไปขึ้นแพ ข้าพเจ้าก็ตะโกนเรียกเขาว่าช่วยด้วย ช่วยด้วย ช่วยเด็กด้วย ช่วยพวกเราด้วย ชายคนนั้นก็ไม่ได้สนใจ ก็อุ้มเด็ก เขาประคองเด็กคนนั้นนะคะ แล้วก็พายตัวเขาพลิ้วมาก เหมือนกระแสน้ำเนี่ยดันตัวเขา เพราะว่าในกระแสน้ำที่เขาผ่านข้าพเจ้านั้นไปคือเป็นกระแสน้ำที่ไหลตามน้ำ แต่ตัวข้าพเจ้าเนี่ยตอนที่กระโดดลงมาช่วยเด็กเนี่ยเป็นกระแสของการทวนน้ำ ข้าพเจ้าเห็นเขาผ่านไป ก็นึกเสียใจโอ้ไม่มีใครมาช่วยเลย สิ่งเดียวทำได้คือต้องช่วยเด็ก ข้าพเจ้าก็กระเกียกตะกายไปจนกระทั่งไปเกาะ เป็นแพเขาเรียกว่าเป็นพวกผักตบเป็นผักบุ้งที่ลอยตามน้ำมา ก็ทำให้เราเนี่ยสามารถคว้าแล้วก็พยุงตัวไว้ได้ ก็ด้วยอานิสงส์อันใดก็ไม่ปรากฏ ก็ทำให้ข้าพเจ้าเนี่ยอีกมือด้านซ้ายเนี่ยอุ้มเด็กไว้ด้านขวาเนี่ยจับพวกกอผักบุ้งแล้วก็จับเลื่อยเลื่อยเลื่อยไปจนสามารถส่งเด็กเนี่ยขึ้นไปบนแพได้ อันนี้ก็เป็นเขาเรียกปาฏิหาริย์เนาะทำให้แพมาอยู่ณตรงนั้น แล้วก็ทำให้ข้าพเจ้าเนี่ยจับกอผักบุ้งแล้วก็ส่งเด็กขึ้นแพได้ ตอนพอส่งเด็กแพขึ้นแพได้ด้วยความรู้สึกนั้นโล่งอกโล่งใจเป็นอย่างยิ่ง แล้วแพนั้นก็ไปเลย เด็กคนนั้นก็ไปตามตามตามแพเลยนะคะ เอ๊ะ แล้ว ข้าพเจ้าไม่ได้คิดถึงตัวเองเลย จิตใจนะมุ่งไปอย่างเดียวว่าเออเด็กปลอดภัยแล้วนะ แต่พอกลับมาคิดอีกทีก็กลายเป็นว่าข้าพเจ้าเนี่ยได้มองเห็นตัวเองเนี่ยลอยคออยู่ในน้ำแล้วข้าพเจ้ามาคิดว่าทำไมข้าพเจ้าถึงไม่มีความรู้สึกถึงความทุกข์ความกัดกุ้มที่ตัวเองเนี่ยลอยแพอยู่ตรงนั้น ทำไมถึงได้เอาจิตเนี่ยไปฝากไว้กับเด็ก ทั้งที่ตอนกระโดดลงมาก็ไม่ได้คิดถึงตัวเองว่าจะต้องเหนื่อยไหมจะต้องลำบากไหมสิ่งเดียวที่ทำได้คือต้องการช่วยเขาให้พ้นจากการจมน้ำ พอข้าพเจ้ามานั่งสมาธิมาคำนวณดูมาคิดดูมาอย่างรู้ในเรื่องของความฝันเมื่อคืน ก็ทำให้คิดได้ว่า อ๋อเนาะ เวลาเราเนี่ย ไปยุ่งเกี่ยวกับสภาวะของคนอื่นไปมองเห็นสภาวะของคนอื่นไปเห็นเรื่องราวของคนอื่นเราก็เอาตัวเราเองเนี่ยเข้าไปเกี่ยวข้องไปผูกไปพันไปโยนเรื่องด้วยไปโยงเรื่องเข้าด้วยกับเขาก็ทำให้จิตของเราเนี่ยได้มีความรู้สึกว่าไม่ได้เป็นตัวของตัวเองเลย มันทำให้เรื่องเหล่านี้เกิดเป็นปัญหาเป็นสภาวะที่วุ่นวาย นะฮะก็เลยจึงรู้ว่าอ๋อเนาะเรื่องเรื่องต่างๆที่ผ่านมาทั้งหมดเนี่ยล้วนแล้วแต่ว่าเราเอาจิตเราเนี่ยไปผูกไปวุ่นวายกับคนอื่นทำให้เรื่องต่างๆมันเกิดความวุ่นวายขึ้น แต่ถามว่าเรื่องที่วุ่นวายขึ้นเนี่ยเป็นอย่างไรข้าพเจ้าก็มานั่งถามจิตตัวเองว่าแล้วตัวเองรู้สึกเช่นไร จิตข้างในของข้าพเจ้าก็ตอบข้าพเจ้ามาว่าการได้ช่วยคนอื่นทำให้ข้าพเจ้านั้นมีความสุขทำให้จิตของข้าพเจ้านั้นมีความสุข ข้าพเจ้าก็เลยรู้ว่าอ๋อ การที่เราไปช่วยคนอื่นก็ทำให้จิตนั้นน่ะมีงานทำมีความสุขจิตมีความสุขเพราะได้ช่วยคนอื่นนี่เอง ดังนั้นข้าพเจ้าก็จึงมานั่งนึกย้อนกลับไปถึงคำพูดขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่ให้พรข้าพเจ้ามาในครั้งที่ข้าพเจ้าได้นั่งสมาธิแล้วก็พาเจ้านายเนี่ยไปกราบองค์พระพุทธเจ้า พระองค์ให้พรข้าพเจ้ามาว่า จงอยู่อย่างมีความสุขเป็นเอกอนัตตาตลอดกาลเถิด ข้าพเจ้าก็จึงรู้เลยว่าไอ้ความสุขตรงที่พระองค์ประทานให้นั้นไม่ได้ความสุขเกิดจากความมั่งคั่งความเสกสุขความเสพกรรมใดๆทั้งสิ้น แต่เกิดจากจิตที่คิดจะช่วย เพราะจิตที่คิดจะช่วยทำให้จิตเขามีความสุขอ๋อตรงนี้นี่เองมั้งที่ข้าพเจ้าจึงเข้าใจว่าความสุขนั้นเกิดอยู่ณตรงนี้นี่เอง ข้าพเจ้าจึงหันมามองตัวเองว่าตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาทำไมข้าพเจ้าวิ่งวายขนขวายที่จะไปทำนู่นกิจกรรมนู่นกิจกรรมนู่นที่นี่ที่นั่นไปช่วยคนนู้นคนนี้ก็เพราะว่าจิตข้างในของข้าพเจ้ามีความปรารถนาที่จะช่วยเพราะพอจิตช่วยจิตก็มีงานทำจิตมีแรงมีความสุขมีกิจกรรมทำทำให้จิตนั้นมีความสุขก็จึงทำให้ร่างกายสังขารเนี้ยออกไปทำเรื่องนู้นเรื่องนี้มากมาย แต่ข้าพเจ้าก็ลืมไปว่าการที่ข้าพเจ้าทำมากขนาดนี้ข้าพเจ้าไม่ได้หันมามองย้อนดูตัวเองเลยก็เหมือนตอนที่ข้าพเจ้าอยู่ในกลางน้ำส่งเด็กคนนั้นขึ้นแพไปแล้วข้าพเจ้าก็เห็นจิตอีกดวงหนึ่งมามองดูร่างกายที่อยู่ในน้ำนั้น แต่ร่างกายที่อยู่ในน้ำนั้นไม่ได้มีความทุกข์ความวิตกกังวลตกจิตตกใดๆทั้งสิ้น คราวนี้ก็คือเป็นสิ่งหนึ่งที่ข้าพเจ้าจะขออัดเทปอันนี้ไว้เพื่อเป็นแรงอนุสรณ์เตือนใจว่าธรรมะนั้นละเอียดอ่อนยิ่งนักมีความเข้าถึงลึกซึ้งยิ่งนักการจะเข้าแบบผิวๆเผินๆหรือนั่งคิดเองนึกจินตนาการไปเองนั้นมันไม่ได้เข้าถึงแก่นของความสงบความเข้าถึงณการปฏิบัติธรรมจิตนั้นเลย นี่คือสิ่งที่เป็นเรื่องยุ่งยากมากๆที่ใครจะสอนสิ่งเหล่านี้ให้กับผู้ที่ไม่เข้าใจผู้ที่ยังมีความวิตก วิกลอยู่ในจิตใจอยู่ แต่ข้าพเจ้าก็หวังว่าการทำงานของข้าพเจ้านั้นหรือการทำพีระมิดขึ้นมานี้จะช่วยให้เขานั้นเข้าอยู่ในสนามพลังงานที่ทำให้จิตของเขานั้นเข้าถึงสภาวะเหล่านี้ได้อย่างรวดเร็ว อันที่สองที่ข้าพเจ้ามานั่งคิดได้ว่าอ๋อตอนจบจากการออกสมาธิข้าพเจ้าก็ยกมือท่วมหัวขึ้นมาเพื่อกล่าวคำบูชาครูอาจารย์ที่ได้สอนวิชาข้าพเจ้าที่ได้อบรมบ่มนิสัยดัดสันดานของข้าพเจ้ามาจนทำให้ข้าพเจ้าเนี่ยเข้าถึงสภาวะอันเป็นแก่นที่ รู้ว่าสามารถที่จะช่วยตัวเองพยุงตัวเองให้รอดพ้นจากความทุกข์จากเส้นทางที่จะเดินไปสู่ เส้นทางของความปิติสุขได้ในบั้นปลายนั้นแม้คำว่านิพพานนั้นจะตั้งอยู่ตรงเส้นใดก็ตามแต่ข้าพเจ้าก็หวังว่าข้าพเจ้าจะได้เดินผ่านเข้าไปเส้นนั้นได้แน่นอน ขณะที่ข้าพเจ้ายกมือท่วมหัวไหว้อยู่นั้น ขณะที่นั้นเองมือที่ได้สัมผัสณตรงกึ่งกลางหน้าผาก นิ้วโป้งยกสูงขึ้นไปเหนือกึ่งกลางหน้าผาก มันเหมือนเป็นแรงสะท้านปั้งลงมา และสะท้านเป็นคลื่นพลังงานสะเทือนไปทั้งหมด ข้าพเจ้าก็เลยรู้ว่า อ๋อ การที่เขายกมือด้วยจิตอันบริสุทธิ์ ประทับไว้ตรงกลางหน้าผาก ปั้งลงไปเนี่ย มันทำให้เกิดแรงสั่นสะเทือน ของความเข้าถึง การนอบน้อม การระลึกรู้ การยอมเพื่อกราบนมัสการหรือการกราบเพื่อบูชาสิ่งต่างๆ ด้วยหัวใจแท้จริงนั้น มันมีพลังงานที่สูงมาก แล้วเมื่อก้มกราบลงกับพื้น คลื่นพลังงานก็สั่นสะเทือนลงไปในแผ่นดิน ที่สั่นกระจายกว้างไกลออกไปอย่างมหาศาล โอ้ ไม่น่า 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 ทุกครั้งที่ข้าพเจ้าเคยกราบไหว้ หรือทำกิจกรรมในการกราบไม่ได้มีความรู้สึกอย่างนี้เลย ตลอดชีวิตที่ผ่านมาไม่ได้มีความรู้สึกตรงนี้เลย ณ วันนี้วันที่ สิบสาม พฤศจิกายน ข้าพเจ้าได้สำนึกได้เข้าถึงสภาวะนี้ และรู้แล้วว่าการกราบอย่างตั้งจิตตั้งใจ กราบโดยด้วยท่วมหัวท่วมใจในการบูชาบูชาคุณของผู้มีพระคุณนั้น มันกว้างใหญ่สถานไปทั้งร่างกายสถานไปทั้งแผ่นดิน การที่จบลงการในแผ่นดินนั้นก็สถานลงแผ่นดิน โอ้ อานุภาพนี้ยิ่งใหญ่นัก ข้าพเจ้าขออัดคลิปนี้ไว้ เพื่อเก็บไว้เป็นอนุสรณ์เตือนใจว่าข้าพเจ้าได้เข้าสู่สภาวะอันล้ำลึกนี้ ซึ่งไม่เคยเข้าถึงมาก่อนเลยตลอดชั่วอายุ ห้าสิบเจ็ด ปีของข้าพเจ้า ขอกราบนอบน้อมครูอาจารย์ ขอกราบนอบน้อมบิดามารดา ขอกราบนอบน้อมผู้มีพระคุณทุกท่าน ที่ทำให้ข้าพเจ้าเข้าถึงสภาวะอันสูงส่งนี้ได้ ขอให้ทุกท่านมีแต่ความสุข มีแต่ความสุข มีแต่ความสุข